สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมโอ Monalisa Channel นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาเป็นคลิปสอนเล่นนะครับผมเป็นตัวละครคิวเลนนะครับผมก็สำหรับ patch นี้ป่ามันโดน nerf ไปเยอะใช่ไหมครับเพราะว่าดูดเลือดอะไรออกไปอ่ะแต่ผมมองว่าไม่ค่อยเป็นปัญหาต่อฮีโร่ตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับคิวเลนนะครับไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่นะครับกับการที่เขา nerf item ไปนะครับก็คือมันรีเลือดด้วย ulti ของมันได้อยู่แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็จะเป็นคิวเลนนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูเรื่อง item พลังแฝง rune นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปในเกมอธิบายอีกทีนะครับอันดับแรกเลยแล้วกันนะครับก็ item เลยนะครับผม item ก็จะประมาณนี้นะครับ Soul Reaver นะครับ basic นะครับผมแล้วก็รองเท้ามันจะมี สอง แบบคือรองเท้าต้าน ซี ซี กับรองเท้า Hermes นี่นะครับก็คือแบบรองเท้าวิ่งไว gank ไวบวกมัน combo กับ ulti ได้ด้วยนะครับรองเท้าอันนี้ก็คือมันจะไปแบบเราจะมี mobility สูงขึ้นนะครับแต่มันก็จะมีข้อเสียตรงที่แบบเวลาเราโดน stun หรือ slow หรืออะไรพวกนี้มันจะโดน ซี ซี นานขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่มีต้านสถานะเลยนะครับก็แล้วแต่ถนัดแล้วแต่คนชอบนะครับผมมองผมว่าผมชอบรองเท้า ซี ซี มากกว่านะครับเพราะแบบโอกาสแบบเชิบเชิบชิบชับอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าไปแล้วแบบเผื่อมั่วซงโดนอะไรเผื่อแบบมันต้านสถานะแบบ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาสที่เราจะแบบหลุดได้รอดได้นะครับผมก็แล้วแต่คนเล่นแล้วแต่ถนัดนะครับชิ้นต่อมาก็คือ Broken นะครับผมมองว่ายังไงก็ต้องเป็น Broken นะครับมันเป็นตัวที่ต้องทำ combo ชุดเดียวให้ตายมันเลยต้องแบบ damage แบบถึงเลยถึงเลยไม่ต้องรอเก็บ stack หรือว่าอะไรนะครับก็คือเป็น Broken น่าจะคุ้มสุดนะครับก็ทำชุดเดียวให้ตายเพื่อที่ได้ไหลได้นะครับผมสำหรับ item นี้นะครับต่อมาก็เป็นคินะครับแต่คนจะเลือกออกอันไหนก่อนก็ได้นะครับอันนี้ส่วนตัวผมมองว่าคิหรือ Broken น่ะแล้วแต่ถนัดแล้วแต่คนชอบสำหรับใครที่ไม่แม่นกับการเล็งเล็งข้างหลังมากนักอ่ะผมมองว่าออก Broken ดีกว่าออก Broken ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าออกคิคือเราต้องแม่นหลังมากๆแบบต้องต้องให้โดนอ่ะคือถ้าเราแบบจึ๊กปุ๊บต้องให้ติดติดคีข้างหลังอ่ะโดนตีหลังอ่ะถ้าเราออกคีก่อนนะแต่ถ้าเราออก Broken ก่อนเราตีข้างหน้ามันก็ยังพอมี damage ที่ทำให้มันตายได้นะครับผมชิ้นต่อมาก็เป็นโอมิอาร์มนะครับ basic นะครับเราได้เนี่ยหนึ่ง สอง สามชิ้นเนี้ยถ้าไม่นับ Soul Reaver กับรองเท้านะครับเราได้ Broken คีโอมิอาร์มสามชิ้นก็คือล้วงใครก็แดนหมดแล้วครับจริงๆนะล้วงพวก carry นะไม่เอาพวกตัวแท้งนะครับพวก carry mage อะไรเงี้ยคือ confirm ตายแน่นอนนะครับแบบประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าแบบเราถ้าเขาไม่มีแข็งหรือเคียวนะครับก็ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นผมแนะนำให้เป็นผมแนะนำให้เป็นตายเกิดนะครับเพราะว่าแค่มี item แค่ห้าชิ้นเนี่ยแค่สี่ชิ้น damage เนี่ยของป่าด้วยนะครับมันก็ damage เพียงพอที่จะฆ่าหนึ่งตัวละครแล้วนะครับผมก็แนะนำให้เป็นตายเกิดแล้วก็ออกเคียวต่อพอเราใช้ตายเกิดเสร็จนะครับ basic นะครับผมต่อมานะครับมาดูกันที่เรื่อง rune เลยนะครับผม rune คิวเลนนะครับก็มี rune เดียวเลยที่ผมแนะนำว่าและดีที่สุดนะครับก็คือ rune ความเสียหายคิสามสิบหกนะครับหรือว่า rune Rampage นั่นเองนะครับ Rampage นี่นะครับ Rampage เนี่ยอัตราคิ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ความเสียหาย critical สามจุดหก นะครับเพราะว่าคิวเลนมันเป็นตัวที่ตีติดคีอยู่แล้วนะครับเราก็เลยต้องใส่ rune ที่มันเพิ่มความเสียหาย critical เข้าไปอย่างเดียวพอนะครับไม่ต้องใส่ rune คีหรือเจาะร้อยนะครับผมไปลองมาแล้วผมมองว่า rune นี้แรงกว่า rune เจาะร้อยหรือ rune คิก็ใส่ สามจุดหก ไปเลยนะครับ ชิ้นต่อมาก็เป็น Spirit นะครับผม basic หรือจะเป็น Assassinate ก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบ แต่ผมคิดว่า Spirit ดีกว่า เพราะแบบมันจะมีจังหวะตีธรรมดาด้วยไง เข้าใจปะมันไม่ได้แบบ skill อย่างเดียวหรอก มันมีจังหวะตีธรรมดาด้วย แล้วก็ rune ต่อมานะครับ ก็คือ Dragon Claw นะครับ basic นะครับสำหรับ rune ก็ Rampage สิบ Spirit สิบ หรือว่า Assassinate สิบ ก็ได้นะครับ แล้วก็ Dragon Claw นะครับผม สิบ เม็ดเหมือนกันนะครับ ต่อไปเรื่องพลังแฝงนะครับ อันนี้นี่เลยพลังแฝงนะครับผม พลังแฝงที่ผมจะแนะนำให้ใช้มี สอง พลังแฝงนะครับ ก็คือพลังแฝง Curse of Death อันนี้นะครับผม ก็คือแบบเพิ่ม damage ให้เราเมื่อเรา damage แบบไม่พอไม่พอครับจังหวะจังหวะขาด damage นิดนึง Curse of Death มันสามารถมาช่วยได้นะครับทำให้เราปิดปิดสกอร์ได้ไวขึ้นนะครับผมก็เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าคิวเลนถ้าฆ่าไม่ได้ก็แห้งนะครับ ถ้าไม่ได้ไหลก็คือตัวแบบ จี จี อ่ะตายในดงอ่ะเข้าใจปะเอา Curse of Death มาก็พอช่วยได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นฆ่าแล้วได้เลือดได้ mana นะครับ ก็มันก็ได้มาบวกกับ ulti ด้วยพอเราไหลเสร็จปุ๊บฆ่าได้หรือ assist ก็จะได้ buff นี้เข้าไปอีกเลือดเราก็จะยิ่งเด้งขึ้นไวขึ้นไปอีกนะครับผม อันนี้ก็เป็น basic นะครับผมว่าใช้อันนี้ดีกว่า อย่าไปใช้ต้านสถานะเลยเอา damage ดีกว่า เพราะเราเป็นตัวแอดตัวป่า ต้องเป็น damage เอามันล้วงให้ตายนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น Recovery Plus นะครับ ผมคิดว่าอันนี้น่าจะคุ้มกว่าใช้ได้ยัน late game ก็พอยื้อได้นะจังหวะ late game ถ้าเรากดทันก็เออได้อยู่นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ตัวแข็งก็ได้นะครับ อันนี้ ชิ้นต่อมาก็เป็น Gunslinger นะครับ เพราะเราเป็น jungle ไม่จำเป็นต้องเอาโบนัสจาก creep นะครับ เรา มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับสำหรับอันนี้นะครับ ก็เอาเป็น damage เพิ่มเข้าไปดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับไปเจอกันในเกม มาครับผมสำหรับเกมนี้นะครับ ผมก็จะเริ่มป่าฝั่ง blue ลงไปจบ red นะครับผมเพื่อที่ผมจะต้องการใช้ red นะครับอ่าเข้าใจไหมเพราะว่าถ้าสมมุติเราเริ่ม blue แล้วไปจบ red อะ red blue มันก็จะหมดพอดีในก่อนที่เราฟาร์ม red เสร็จอ่าแต่ผมต้องการที่จะใช้ red นะครับแล้วก็บวกกับเรื่องที่ผมบอกจะจบล่างปุ๊บแล้วผมก็จะมาเก็บมังกรเล็กแล้วเราจะวนกลับมาฟาร์ม blue ต่อนะครับอันนี้ผมพูดในในแนวทางที่แบบสำหรับใครที่แบบอยากรู้วิธีการเริ่มเริ่ม buff ฝั่งไหนก่อนในแต่ละเกมนะครับ ส่วนตัวผมมีความคิดประมาณนี้นะครับในการเริ่ม buff ฝั่งไหนก่อนแต่ละเกมนะครับผมสำหรับเกมนี้เราก็ต้องแบบฟาร์มไปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เพื่อที่จะแบบรอของสักนิดนะครับ แต่ตัวมันก็เก่งแต่เวลแบบต้นๆเลยนะ ประมาณช่วงเวลสี่นี่ก็สามารถแบบสามารถเดินเกมได้สบายนะครับ แต่อันนี้ผมโดนเวท red นะครับผมเลยต้องแบบต้องมาหาทำล่างแทนนะครับ แก้นะครับ ต้องมาแก้นะครับช็อตนี้ผมรอเขาโผล่นะ ถ้าเขาโผล่ปุ๊บเลือดประมาณนั้นที่ผมได้แน่ๆนะครับผม ก็เขาแก๊กลงมาแล้วเราก็ไม่มีอะไรก็ตีนกหาเงินไป แท็กไปเลยครับ แท็กไปเลยครับ ช่วงนี้มันแบบเป็นช่วงที่แบบถ้าเรารีบหาเงินได้ก็ดีนะครับผม คือต้องรีบฟาร์มอ่ะเข้าใจป่ะเล่นแบบเล่นเล่นเล่นป่าแอดคือมันต้องแท็กอะครับ ทั้งป่าแอดทั้ง carry แหละจริงๆนะ แล้วตัวคิวเลนมันก็เป็นตัวที่สามารถพอแบกได้อยู่แล้วนะครับ ในในเกมแบบเกมแบบเกมตรงหรือเกมตามมันก็แบกไหวนะครับคิวเลนเพราะตัวมันค่อนข้างเป็นตัวที่เก่งนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาตุ้มกลางช็อตนี้เขาหม่งกลางไปนะครับด้วงเขาหม่งกลางแบบ คือผมเห็นจุดไงว่าเขามาหม่งกลางผมก็เลยเล่นเล่นก่อนเลยนะครับ แต่ช็อตนี้พอตอนฟอร์เรน ulti เราพยายามอย่าไปแบบให้เขาลำพุพะพุพะนะครับ เพราะว่าแบบมันไม่ได้นะครับ มันปิด duel อยู่นะครับเขาติด duel คือเขาจะลด damage ของคนที่ไม่ได้โดน ulti ของเขาแล้วมันจะทำให้เราแบบตีเขาไม่เข้าแล้วเราจะไปโดนเสียเลือดแทนนะครับ เราพยายามวิ่งออกมาหรือแบบเออรอจังหวะดีๆ แล้วค่อยเข้านะครับ การเจอฟอร์เรนนะคิวเลนก็ไม่มีอะไรมากนะครับ คือแค่หาจังหวะดีๆ ในการเข้า fight ก็พอนะครับ จริงๆนะครับคิวเลนไม่มีไม่ต้องใช้ skill play เยอะอ่าถ้าพูดอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องใช้ skill play เยอะด้วยแค่หาจังหวะในการเล่นดีๆ พอนะครับคิวเลนนะ นี่เราก็ tag ไปนะครับ ข้างล่างเขาน่าจะเคลียร์ไหวนะครับ อันนี้ผมก็เลยเก็บ buff ก่อนนะครับ เก็บป่าก่อนนะครับ จริงๆ อย่าไปกังวลโฟกัสมากนะครับ ว่าเอ้ยต้องไปช่วยปะวะต้องไปรับปะวะต้องไปนู่นไปนี่ถ้า buff เราขึ้นเนี่ยเราเก็บก่อนได้ครับ อันนี้ก็โจ๊ะไปเลยนะครับ เดินอย่างนี้นะครับ เดินอย่างนี้ก็ตายครับผม ไหลยับอย่างนี้ถ้าอย่างเงี้ยเห็นปะพอดูดิพอคิวเลนได้ไหลปุ๊บเนี่ยแห้ง อันนี้ผมรอมันออกมานะ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะกระโดดข้ามออกมานะ เนี่ยเราก็รอ ulti ปุ๊บรอได้แป๊บนึงไม่จำเป็นต้องสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปได้มั่วซั่วไม่งั้นเราโดนป้อมตีปุ๊บเราเจ็บ เราไม่มีเลือดเล่นต่อเราก็ต้องกลับไปรีถูกปะอันนี้คือเราทำ fight แบบเลือดเต็มทำอะไรต่อได้อะหาเงินต่อฟาร์มต่อสบายครับอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะครับ ที่การเล่นเราแค่หาจังหวะกับ timing ตัวเองให้เจอก็พอนะครับ เวลาเล่นนะครับป่าพวกป่าตัวประมาณนี้นะตัวที่ใช้จังหวะเล่นนะครับ แต่ทุกตัวในแอดมันตัวป่ามันก็ใช้จังหวะในการเล่นหมดแหละครับจริงๆนะถ้าพูดถึงอะแต่คิวเลนค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่มันมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันไหลอ่าประมาณนี้เข้าใจปะคิวเลนมันต้องแบบใช้จังหวะดีๆหน่อยเพราะว่ามันมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อมันได้ไหล ถ้ามันไม่ได้ไหลก็คือตัวแบบตัวปกติดีๆนี่เองอะหาได้ทั่วไปอะเข้าใจปะถ้ามันไม่ได้ไหลอะช็อตนี้ผมก็ ห้าศูนย์ นะครับ ก็หลอมๆนะครับ อย่างนี้โดนผมหมดผมบอกเลยจริงๆนะครับ แดนหมดอะครับคิวเลนเกมนำยิ่งแบบมี Impact มากนะครับ แต่การที่เราแบบมีเกมนำก็อย่าไปโยนนะครับ เพราะว่าค่าตัวเราแพงนะครับ การที่เราแบบค่าไปเยอะแล้วนะครับช็อตนี้ก็ได้ฟรีนะครับ นี่ลาวิวนะครับ ต้องโดนนะครับช็อตนี้ต้องโดน ต้องโดนนะครับกำลังแบบอยาก test damage ไง อันนี้อยาก test damage ไง อ่า เพื่อนเล่นต่อนะครับ last shot ไปอีกทีนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าไม่ไม่ด่าไม่โดนด่านะผมบอกเลย ป่ามันทำได้ครับผมในกรณีนี้มันเป็นกรณีพิเศษของ jungle นะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวทำเกม last shot ไปเถอะ ก็ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีอะไรครับ เป็นช่วงฟาร์มนะครับ เพราะว่าแบบเกมมันจะนิ่งนิดนึงนะครับ เราต้องหาเงินนะครับ ช่วงฟาร์มช่วงนี้นะครับ ก็พยายามเดินไปไหนต้องเจอ creep นะครับ พยายามอย่าเดินฟรีเข้าใจปะอย่าเดินฟรีนี่ก็แบบอารมณ์แบบว่าการเหตุผลของการเดินฟรีก็คือเหมือนเราลังเลในการที่แบบเอ้ยจะต้องลงไปช่วยปะวะเฮ้ยจะต้องทำอะไรปะวะคือถ้าสมมติ blue เราเกิดปุ๊บเราลังเลว่าเพื่อนจะบวกข้างล่างเราต้องลงไปช่วยปะวะเราต้องตัดสินใจให้เฉียบขาดไปเลยครับ เราต้องแบบประเมินให้ออกเลยว่าแบบอันนี้อันนี้ตายโง่นะครับ ไม่เป็นไร ประเมินให้ออกเลยนะครับว่ามันทำเกมได้หรือเปล่านะครับ กรณีที่จะประเมินได้ก็คือแบบเลือดฝั่งตรงข้ามกับ creep เรานะครับเดี๋ยวดูช็อตนี้ก่อนนะครับช็อตนี้ก็เป็นช็อตไหลนะครับเนี่ยแต่อันนี้ไม่ไหวนะครับเราต้องถอยก่อนต้องถอนเห็นปะถอนถอนมารอรอเพื่อนไปเล่นต่ออย่าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วทรงนะเราถอนมาได้ แล้วก็รอหาจังหวะเห็นป่ะเนี่ยดูผมดิผมก็หาจังหวะรอ ulti ถ้าไม่มี ulti มันก็เล่นยากครับคิวเลนอันเนี้ย เนี่ยเห็นปะ ใจเย็นครับ เนี่ยพอเรามี ulti มันก็ทำให้เราจังหวะไม่มั่วครับเรารอได้ครับรอให้เพื่อนเล่นไปก่อนต่อแบบเล่นสองจังหวะสองจังหวะสามแทนนะครับในกรณีประมาณนี้นะครับเราออกมาดูแล้วก็ดูจังหวะเอานะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องการที่เราจะฟาร์มหรือทำเกมนะครับก็คือกรณีเราประเมินได้ว่าเลือดฝั่งตรงข้ามเจ็บไหมเขาเจ็บมากขนาดไหนเลื่อนจอไปดูอันนี้คือต้องเลื่อนจอไปดูนะครับหรือไม่ก็ประเมินจากเพื่อนนะครับเจ็บขนาดไหน wave creep ฝั่งเราอ่ะมันสามารถพอที่จะฆ่าเขาเสร็จและได้ป้อมไหม อ่าถ้าสมมุติว่าได้แค่ฆ่าแต่ถ้าฆ่าได้แบบสามตัวสี่ตัวก็โอเคคุ้มแต่ถ้าไปฆ่าตัวเดียวอ่ะแล้วเราต้องโถมไปสี่คนอ่ะ กรณีนั้นผมมองว่าไม่จำเป็นต้องใช้ป่า เข้าใจปะไม่จำเป็นต้องใช้เราอ่าเราต้องใช้ทรัพยากรบุคคลให้มันคุ้มที่สุดนะครับกรณีอย่างนั้นอ่ะให้เพื่อนสามคนทำไปเลยเราไปฟาร์มแล้วเราการเงินเราจะไม่นิ่งนะครับการเงินเราจะขยับไปต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าเราไป gank อย่างนั้นอ่ะมันมีโอกาสให้เราไม่ได้ไม่ได้เงินสองร้อยห้าสิบบาทในการฆ่าก็คือเราก็เหมือนทำเดินมาฟรีก็คือเหมือนได้แค่ assist อ่ะเพราะว่าถึงถึงเราไม่มาเพื่อนก็ทำได้เข้าใจ feel ป่ะประมาณนี้ครับสำหรับตรงนี้ก็เราก็หา timing ทำเลยครับช่วงนี้เราเป็นช่วงทำได้นะครับเพราะว่าป่าฝั่งผมก็ไม่มี creep เกิดนะครับช่วงนี้ผมหาทำได้เลยแต่อันนี้เขามี item หมัดนะครับผมเลยไม่สามารถแบบ ใส่เขาชุดเดียวได้นะครับผมก็แค่เล่นให้เขาเจ็บแล้วก็ออกพอนะครับแต่จริงๆถ้าด้วงไม่มาผมก็อาจจะใส่ต่อนะช็อตนี้ <laughs> เพิ่งเขิมไงมันครึ่งหลอดแล้วอะผมก็แค่ทำให้เขาเจ็บทำให้เขาเล่นยากพอทำให้เขาอึดอัดอะเข้าใจปะผมเล่นให้เขาอึดอัดแค่นั้นแหละ ที่ผมจะทำอะ นี่มอบอันนี้มอบ นี่เขาขอคิวนะครับช็อตนี้เพื่อนขอคิวผมก็เลยโอเคได้อันนี้ก็ถ้าดูจากอันนี้รูปเกมก็ไม่มีอะไรกลับไปฟาร์มนะครับ buff ขึ้นนะครับ buff ขึ้นนะอันนี้เราก็ไป timing ของเรานะครับเล่นป่าเราต้องเราต้องเอา timing เราเป็นหลักนะครับเล่นป่าแต่ในกรณีที่แบบเออมันสามารถ gank ได้จริงๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องฟัง call ฟัง roam อะไรพวกนี้นะครับถ้าเขา call หรือแบบเออประเมินแล้วมันได้ต้องการต้องการใช้เราอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถทำได้นะครับ นี่เราก็ไปเลยครับลาวิวกดสองเหรอกดสองเหรอกดสองเหรอตายตายครับนี่คือผมรวยนะครับการเงินผมเยอะนะครับก็แค่นี้ครับคิวเลนตีชุดเดียวให้ได้ก็คือพอนะครับผมบอกเลยพยายาม burst ให้ตายนะครับถ้าไม่ตายเราตายเองนะครับคิดอย่างนั้นนะครับช็อตนี้คือผมสามารถผมสามารถฆ่าใครก็ตายนะครับยกเว้นตัวแทงนะอันนี้กรณีพิเศษนะครับแต่แค่ถ้าจังหวะผมไม่ดีผมก็อาจจะแดนได้นะครับแต่ตอนนี้คิวเลนมันแรงครับคือมันถ้ามึงจึกหลังโดนสามทียังไงก็ตายอ่ะเข้าใจปะไม่ต้องสี่หรอกคือสามทีก็แดนแล้วอะถ้าพวกตัวพวก carry หรือว่าแอดป่าหรือว่า mage อย่างเงี้ยคือจึกจึกชุดเดียวแดนแน่นอนนะครับสำหรับคิวเลนตอนนี้นะครับตัวมันค่อนข้างที่จะโหดอยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้นะครับผมเข้าพลาดเนี่ยเห็นป่ะพอคิวเลนเข้าพลาดแบบเนี้ยปั๊บตัวมันไร้ประโยชน์เลยคิวเลนพอเข้าพลาดปุ๊บมันจะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะเหงามันจะแห้งเลยครับแล้วมันก็จะลงไปแดนนะครับพยายามหาจังหวะดีๆนะครับในการเล่นคิวเลนนะเพราะว่าทุก skill ของมันมันค่อนข้างจะมีผลตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเราทำพลาดนะครับ อันนี้เพื่อนเล่นนะครับเราก็ไปรอรอเลยดูเอานะครับดูจังหวะเอาว่าควรจะล้วงตอนไหนล้วงตอนไหนนะครับ นี่เขา warp สุ่มสี่สุ่มห้านะครับดูดิครับอันนี้แทงนะเนี่ยแต่คือผมรวยไงอันนี้ช็อตนี้ตอนนี้ผมรวยเกินไปละ นี่นี่นี่ช็อตนี้ยังวิวเลยครับ ดีนะด้วงมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะตอนนี้เพราะแต่ ulti มันทำให้รีเลือดขึ้นมาเยอะด้วยแหละครับมันเลยทำให้ผมแบบ เอช พี ขึ้นมาอีกนิดนึงมันเลยไม่ตายนะครับถ้าแบบ ulti ไม่ได้ buff มาก็แดนแน่นอนช็อตเมื่อกี้ ช็อตนี้คือเนี่ยผมรอดูละดูละอ่าต้องเล่นนะครับต้องมานะครับ แต่ผมอยากอ้อมมาผมไม่อยากให้เขาเห็นไงอันนี้ผมอยากไม่อยากให้เขาเห็นนะครับช็อตนี้โอ้โหดมงอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดิดูดิ ดูดิ นี่ขนาดผมจึกหลังไม่โดนนะจึกหลังแบบไม่เต็ม combo นะครับเมื่อกี้ผมเป็นคนชอบเล่นคิวเลนแบบกด ulti ปุ๊บแล้วกดสองแล้วกดอันท่าหนึ่งคือสองไปด้วยพร้อมหนึ่งด้วยอ่ะเข้าใจปะตายถ้าตายก็ตายเลยแต่ถ้าพลาดก็คือแห้งไม่มี skill ออกประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมที่ผมชอบเล่นนะครับแต่คือมันเป็น combo ที่แบบ burst แล้วก็ชุดเดียวตายเลยเข้าใจปะเพราะมันมี damage จากท่าสองด้วยแล้วแต่บางรอบก็อาจจะใช้หนึ่งนะครับแต่ส่วนมากอ่ะผมจะใช้สองและหนึ่ง ulti สอง หนึ่งอ่ะประมาณนี้ให้เพื่อนทำให้เจ็บก่อนก็ได้ครับอีกอย่างหนึ่งคือคิวเลนต้องมีเพื่อนเล่นให้ก่อนถ้าเกมตึงหรือเกมทรงเท่ากันคิวเลนเป็นตัวที่ต้องการเพื่อนในการทำ damage ให้ก่อนนะครับมันต้องมันต้องแบบมีเพื่อนซื้อ skill ให้ skill หนึ่งไม่ต้องทำ damage เยอะขนาดนั้นก็ได้ครับแค่ขอซื้อ skill ฝั่งนู้นให้หน่อยก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องแบบเล่นจน เอื้อจนตายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเออมึงซื้อ skill ให้กูหน่อยก็พอประมาณนี้ครับผมคิวเลนนะเพราะว่าตอนนี้มันแรงไงมันแรงขึ้นมาเออผมลืมไปว่าตอนนี้มันแรงขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับรอปิดเกมอย่างเดียวแล้วนะครับรอแบบจบเกมอย่างเดียวแล้วครับก็นี่แหละครับคิวเลนตัวโหดที่สุดในโลกใบนี้เราเล่นเราเล่นเวอร์เกินไปนะครับเวอร์เกินไปอันนี้ผมวิ่งผ่านป้อมเหมือนกันมันโดนผมจึกแล้วแถวเนี้ยโดนผมจึกแน่หืมตันโดนด้วยนะ นี่ นี่ดูก่อนดูเชิงอันนี้ดูเชิงอย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเข้านะครับในกรณี late game แล้วมันก็เริ่มมีของอะช่วง late game ถ้าไม่ใช่พวกแบบไอ mage หรือ carry หรือว่าแอดอย่างเงี้ยครับพวกฟอร์เรนหรือแก๊กอะไรในเกมนี้นะครับผมก็ไม่สามารถทำชุดเดียวตายได้นะครับถึงมันจะ buff ขนาดไหนก็เถอะมันต้อง buff แบบโคตรโกงมาเลยแหละมันถึงจะทำได้นะครับคิดง่ายๆเลยนะครับพยายามทำให้เพื่อนเจ็บไปก่อนก็ได้นะครับพอช่วง late game แล้วนะให้เพื่อนมันเจ็บไปเลยนะครับแล้วเราค่อยไปปิดจบปิด job นะครับให้เพื่อนเราเจ็บหรือตายไปเลยก็ได้หนึ่งตัวแล้วเราไปปิด job ฆ่าแบบสัก สามสี่ ตัวใน fight ก็พอนะครับอย่างนั้นถือว่าคุ้มก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบบถ้าใครยังอยากแบบเข้าใจง่ายๆนะครับว่าควรหาจังหวะยังไงก็หาให้เพื่อนไปตายก่อนหนึ่งตัวไม่ได้แบบว่าไปให้เพื่อนไปตายโง่นะคือแบบ fight fight อยู่อ่ะเรารอแบบเออจังหวะแม่งหมด skill จริงๆแล้ว confirm ว่ามันหมด skill แล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็ค่อยไปเล่นอ่าอย่างนั้นอ่ะคือมันจะทำให้แบบเราชนะได้เลยไงในกรณีอย่างนี้นะครับเพราะว่าคิวเลนถ้าเราไหลเรามั่นใจในฝีมือของเราว่าเราสามารถทำได้ให้มันไหลแล้วตายไปเลยอะไรเงี้ยก็คิดง่ายๆให้เพื่อนไปตายก็ได้ครับอ่ะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่มั่นใจ damage ว่าเขาตายชัวร์พยายามอย่าใช้ ulti ถ้าเราช็อตดักช็อตแอบนะพยายามสองและหนึ่งจึกสองและหนึ่งแล้วก็จึกแล้วถ้าเขาไม่ตายเรามี timing วิ่งไล่ได้เราก็ค่อยกด ulti ไล่อ่าเข้าใจปะประมาณนี้นะครับสำหรับคิวเลนนะเก็บ skill ไว้ออกด้วยนะครับ อันนี้ผมก็คอยให้เพื่อนเล่นนะครับช็อตนี้คือเข้าอย่างนี้ยังไงก็ชนะนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคิวเลนนะครับเบเบนะครับเบสี่เบเบเบ อย่าอย่าทำคอยอ่าอันนี้ผมก็โยนเฉยๆนะครับแต่มีเกิดไม่เป็นไร ไม่ได้เสียหายอะไรมากมายนะครับ รอตาหายนะครับใส่ต่อบับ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 นี่เห็นปะนี่จึกพลาดช็อตนี้จึกพลาดก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะครับ อยากกันป้อมหรอ ตายไปพร้อมป้อมแตกเลยละกัน ก็จะประมาณนี้นะสำหรับคิวเลนนะครับ เล่นไม่ยากนะครับ อย่างที่ผมบอกไปแค่หาจังหวะหรือหาจังหวะแค่หาจังหวะดีๆก็พอนะครับ แล้วก็ skill play ก็ต้องใช้นิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยอย่างนั้นก็คือต้องมีนิดบ้างมีบ้างนิดนึงนะครับ แต่จังหวะสำคัญที่สุดนะครับสำหรับคิวเลนนะครับ เพราะว่ามันเล่นไม่ยากอยู่แล้วมัน basic อะเข้าใจป่ะทุกคนก็เล่นได้ไอคิวเลนแค่แบบ ถ้าเรามีจังหวะหรือจังหวะเราการเล่นเราดีเราก็ได้ไหลทุกช็อตถูกป่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคิวเลนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้านะครับ มาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้นะครับผมก็เจอกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ